ค่ะพี่สุโชติคะ
สวัสดีครับท่านครับ
อัปเดตเลยค่ะเมื่อวานนี้เป็นยังไงคะตลาดหุ้นไทยของเราในมุมมองของพี่สุโชติ
<chuckles> อืม
ครับก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วนะฮะถ้าตัดเรื่องของต่างประเทศออกไปก่อนนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมก็มองว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยน่าจะมีการพักฐานบ้างแล้วไม่ใช้คำว่าพักฐานดีกว่านะฮะเรียกว่าถูกขายทำกำไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ
อืม
นะครับในช่วงของการแถลงนโยบาย ของรัฐบาลใหม่นะครับแต่โอเคเมื่อวานเนี่ย ขายทำกำไรกันไปก่อนบังเอิญตลาดหุ้นโลกมีจังหวะของการปรับลดลงมานะครับก็เลย take profit กันเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยการแถลงนโยบายของรัฐบาลใหม่เนี่ยผมเชื่อว่าจะไม่ได้เป็นการถูก
อืม
take profit ละเพราะเมื่อวาน take profit ไปก่อนนะวันนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะการฟื้นตัวละ
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็คงจะมาเรียกว่าโฟกัสกับนโยบายใหม่ของรัฐบาลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับหุ้นจะไปลงกลุ่มไหนบ้างนะครับเสร็จแล้วเนี่ยบังเอิญด้วยนะครับว่าปัจจัยต่างประเทศก็ดูดีขึ้น
ค่ะ
อืม
นะครับเมื่อวานนี้เนี่ยตลาดหุ้นทางฝั่งสหรัฐเนี่ยช่วงเปิดตลาดก็ลงไปแรงเลยนะครับลงแบบน่ากังวลเลยแหละนะครับแต่สุดท้ายนะครับก็ฟื้นตัวกลับขึ้นมาบวกได้นะครับ
ค่ะ อือหือ
ตรงนี้เนี่ยก็เลยทำให้ หลักๆนะครับหลักๆต้องบอกเป็นหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีนะครับก็คือ NVIDIA เนี่ยปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างแรงนะครับทางฝั่งสหรัฐนะครับก็มีข่าวว่าทางสหรัฐเนี่ยเขาเตรียมอนุมัติให้
อืม
NVIDIA ขายชิป AI ให้กับทางซาอุดิอาระเบียได้นะครับก็เลยทำให้ตัวหุ้นในกลุ่มเทคเนี่ยฟื้นตัวกลับขึ้นมานะแล้วก็หนุน
อือหือ ค่ะ
sentiment บวกกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของ มาตรการต่างๆวันนี้เนี่ยผมยังคงมองนะว่ายังคงเน้นในเรื่องของธีมการบริโภคในประเทศนะครับเพียงแต่ว่าวันนี้เองเนี่ยตลาดหุ้นอาจจะถูก นำมาด้วยหุ้นในกลุ่มที่เป็น global play
อืม
อืม
นะฮะเพราะว่าต่างประเทศเนี่ยเขาเด้งแรงนะครับหนึ่งคือน้ำมันเด้ง
ค่ะ
อือหือ
นะสองคือหุ้นในกลุ่มเทคเด้งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหุ้นที่เป็นลักษณะของ
ค่ะ
global play เนี่ยจะเป็นคนนำวันนี้ขึ้นแต่หลักๆวันนี้ที่ต้องซื้อเนี่ยผมมองว่ายังคงชอบนะหุ้นที่เกี่ยวข้องกับในประเทศก่อนนะครับคือ
อืม
ค่ะ
วันนี้อาจจะขึ้นไม่ได้แรงแต่ว่าต้องเก็บนะครับเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย flow ต่างๆเนี่ยน่าจะมาโฟกัสตรงนี้กันนะครับ
ค่ะค่ะ
กลับมาดูในส่วนของเชิงกราฟบ้างนะฮะมาดูกราฟของเขาบ้างนะครับผมขอเปิด
ค่ะ
share screen สักนิดนึงนะฮะ
ค่ะ
จะเห็นนะว่าดัชนี SET Index เนี่ยคือทรงค่อนข้างดีเลยนะครับเป็นลักษณะ
อืม
pattern คล้ายเดิมมากนะซึ่งอันนี้เป็นการซ้ำ pattern ครั้งที่2นะยังไม่น่ากังวลเท่าไหร่น่าจะไปต่อได้นะครับ pattern ที่ผมบอกคืออะไรนะฮะการดีดตัวขึ้นมาแรงๆนะครับตอนที่มีข่าวบวกนะครับแล้วก็ sideway ออกข้างมีการพักซึมซับข่าวไปสักนิดนึงนะแล้วดีดตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะฮะลักษณะตอนนี้เนี่ย ค่อนข้างจะ repeat pattern เดิม
อืม
นะฮะตอนนี้เนี่ยหลังจากที่ดีดตัวขึ้นมาแรงๆนะครับ sideway ออกข้าง ตอนนี้รอสัญญาณการเบรกตรงนี้นะครับคือ 14ถ้าตัวเลขเป๊ะๆก็ 1438 นะครับถ้าตัวเลขกลมๆก็
ค่ะ
1440 นะครับ
40ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเบรกผ่าน 1440 ได้เนี่ยจะ repeat pattern เดิมก็คือไปต่อนะฮะไปต่อนะครับแล้วก็การไปต่อตรงนี้เนี่ยผมก็มองว่าอาจจะไปได้ต่อถึงสักบริเวณตรงนี้เป็นแนวต้านถัดไปก่อนนะครับยังไม่ อยากมองไกลเท่าไหร่นักนะครับ
อืม
สักครู่นะฮะ
ค่ะ
ตรงนี้ก่อนนะครับแถวๆบริเวณ 1460นะก็จะเป็นต้านถัดไปนะครับยังไม่อยากมองไกลนักนะครับแต่จริงๆเนี่ยผมมองว่าอาจจะมองได้ถึงใกล้ๆ
อืม
1,500 นะครับในช่วงที่กองทุนวายุภักษ์เข้านะครับแต่ว่าเบื้องต้นเรามองต้านทีละ step ก่อนดีกว่านะครับอย่าเพิ่งหวังเยอะนะครับเนื่องจากอะไรนะฮะเนื่องจากว่าขอติดตามเรื่องของเฟดสัปดาห์หน้านิดนึงนะครับขอดูเรียกว่าเป็น
อืม
reaction ของตลาดต่างประเทศนิดนึงว่าเฟดเนี่ยจะลดดอกเบี้ยเท่าไหร่นะจะลด
อื ม ค่ะ
25 basis point หรือลด 50 basis point เลยนะครับแล้วตลาดทางฝั่งต่างประเทศเขา
อืม
reaction ยังไงนะครับเดี๋ยวขอรอดูตรงนั้นนิดนึงนะครับผมก็เลยมองว่าตอนนี้เนี่ยเรามองกันภาพที่ใกล้นิดนึงก่อนดีกว่าก็คือ 1440 ต้านแรกถัดไป
อืม
1460 เป็นต้านที่2นะครับ
ค่ะ
โดยนะฮะในส่วนของแนวรับนะครับในส่วนของแนวรับนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยลงมาปิด gap ละนะครับ1405 1406นะครับตอนนี้ผมก็มองแนวรับเนี่ยไม่น่าลึกนะฮะเต็มที่ก็ 1415 น่าจะเป็นแนวรับสำคัญได้นะครับสำหรับดัชนี
อืม
SET Index
ค่ะ
ค่ะ
ก็แนวโน้มของเฟดที่เมื่อกี้พี่พูดถึงอะค่ะจากดัชนี
ครับ
CPI ที่มันต่ำกว่าที่ตลาดคาดการณ์เนี่ยมันน่าจะทำให้มันมีโอกาสที่จะลดเพียงแค่ 25 basis point หรือเปล่าคะ มองอย่างนั้นได้ไหม
จริงๆต้องบอกว่าลด 25 basis point เนี่ย ดีกว่าลด 50 นะฮะ
อืม
เพราะว่าเฟดเนี่ยคงดอกเบี้ยอย่างเงี้ยมานานนะครับเป็นปีนะเสร็จแล้วถ้าลด 50 เลยเนี่ย ตลาดจะ
อาจจะแพนิค
รับรู้สัญญาณว่า มีตัวเลขอะไรไม่ดีมากที่เฟด
อืม
รู้แล้วเราไม่รู้หรือเปล่า
อืม
ในเรื่องของเศรษฐกิจสหรัฐ
ค่ะ
นะครับถึงต้องลดเยอะขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้ว implication เนี่ยลดแบบค่อยๆทีละ step เนี่ยจะดีกับตลาดมากกว่านะครับถ้าลด
อืม
50 เนี่ยถือว่าอาจจะมี impact บางอย่างนะครับแต่ว่าเดี๋ยวดูไปทีละ step แล้วกันนะครับ
ค่ะ
อืม
ค่ะในประเทศล่ะคะคาดหวังได้แค่ไหนคะกับการดันดัชนีตลาดหุ้นไทยสำหรับการแถลงนโยบายของทางด้านนายกนะคะ
ครับก็ถามว่าคาดหวังได้แค่ไหนนะครับผมก็มองว่าน่าจะทดสอบ 1440 ก่อน
อือฮึ
นะทดสอบ 1440 ก่อนนะครับเสร็จแล้วถ้าไปต่อเนี่ยก็อีก 20 จุดนะครับก็มองไว้ประมาณนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะขออีกนิดนึงค่ะคือกองทุนวายุภักษ์อะค่ะไม่รู้ว่ามันจะมีปัญหาไหมนะเห็นมีจดหมายเปิดผนึกนั่นนู่นนี่มีข่าวเขาบอกมีข่าววงในนี่นั่นนู่นอะไรอย่างเงี้ยมันจะส่งผลอะไรต่อกองทุนวายุภักษ์ไหมคะ
เอาง่ายๆผมเชื่อว่านะกองทุนวายุภักษ์เนี่ยเขาใช้หลักเกณฑ์เดิม
อื ม
ถ้ามีปัญหาไปตั้งแต่สมัยนู้นแล้ว
อื
ค่ะ
ม
แสดงว่ากองนั้นมีปัญหาตั้งแต่ต้นละ
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่ามัน too big to fail ไปละ นะครับเพราะว่าหลักเกณฑ์เขาไม่ได้สร้างวายุภักษ์ใหม่
อือฮึ อือฮึ
เขาใช้ เหมือนเดิมนะฮะโยนเข้ากองเดิมด้วยซ้ำ
อือฮึ
นะเพราะฉะนั้นถ้ามีปัญหาเนี่ย ผู้ถือหน่วยตั้งแต่เมื่อ10 ปีที่แล้วเนี่ยมีปัญหาไปแล้วฮะ ผมเชื่อว่าเป็นไปได้ยากแล้วกันนะครับณข้อมูลจากตรงนี้ก่อนนะครับ
ค่ะ อือฮึค่ะในจังหวะที่เรารอปัจจัยใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาต่างๆปัจจัยไม่ใช่ปัจจัยที่เรารอกันอยู่ความชัดเจนของปัจจัยต่างๆเนี่ยค่ะในจังหวะนี้เองค่ะนักลงทุนควรจะวางกลยุทธ์วางเกมยังไงดีคะ
ครับตอนนี้เนี่ยช่วงเก็บของต่อนะครับ
อืม
จริงๆเนี่ย บทวิเคราะห์ของเราที่เขียนตั้งแต่ตอนต้นเดือนเนี่ยเราคาดไว้ว่าเดือนนี้เนี่ยมันจะมีจังหวะที่พักลงมาทีนึงแล้วค่อยไปต่อ
อือฮึ
นะพักทีนึงแล้วค่อยไปต่อเพราะมันแรลลี่มา100 กว่าจุดนะครับต้องพักทีนึงแล้วค่อยไปต่ออยู่แล้วนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เราอยากจะเรียกว่าเตือนนักลงทุนนิดนึงว่าอยากให้จับตาดูหน่อยนึงก็คือช่วงของเฟด
ค่ะ
นะครับช่วงนั้นเนี่ยอาจจะมีความผันผวนทีนึงนะครับเพราะเราไม่รู้ว่า reaction ของตลาดเนี่ยกับสิ่งที่เฟดเนี่ยออกมาเนี่ย มันจะเป็นยังไงคือเราไม่รู้เลยว่าเฟดเนี่ยจะลดแค่ไหนนะครับลดดอกเบี้ยแค่ไหนนะครับแล้ว reaction ของตลาดจะเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยคือช่วงที่ทยอยเก็บของละนะครับถ้ามีย่อลงมาก็ทยอยเก็บนะครับถามว่าทำไมนะฮะ เรื่องของกองทุนวายุภักษ์ผมยังมองเป็น1 factor หลักนะครับอีก factor หนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องของการ short covering นะผมไม่แน่ใจนะครับคือหุ้นมือขึ้นมาขนาดนี้เนี่ยนะแต่ยอด SBL เนี่ยตั้งแต่ที่มีการเปลี่ยนกฎเป็น uptick rule นะฮะมีการลดยอด
อือฮึ
SBL ลงมาประมาณสัก 20,000 กว่าล้านบาทแต่ตอนนี้เนี่ยหุ้นขึ้นมาขนาดนี้เนี่ยยอด
ค่ะ
SBL หรือการทำธุรกรรม short selling เนี่ยที่ report ผ่านตลาดนะฮะ
อือฮึ
แทบจะไม่ลดเลย
อืม
บางตัวขึ้นด้วย
อืม
นะบางตัว short เพิ่มด้วยนะครับอันนี้ผมก็เลยไม่แน่ใจว่า
ค่ะ
report ที่ส่งตลาดมันมีการ lag time lead time อะไรยังไงหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าตาม
อืม
sense จริงๆเนี่ยมันต้องควรจะต้องลดนะฮะแต่ว่าโอเคไม่เป็นไรนะครับอันนี้จะเป็นอีก
ค่ะ
factor หนึ่งนะครับถ้าไม่ยอมปิดสถานะ short แล้วหุ้นยังขึ้นต่อ หรือทะลุ 1440 ทะลุ 1460 เนี่ย นะฮะอีกแรงหนึ่งที่จะเข้ามาช่วยคือการ short covering ของจริงละ นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเขาแค่ปิดสถานะเพราะว่าปรับเกณฑ์นิดๆหน่อยๆนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยถ้าหุ้นขึ้นเนี่ย อาจจะต้องมีการปิดสถานะจริงๆมันจะเป็น2แรงส่งนะครับก็คือวายุภักษ์แสนล้าน
อืม
นะฮะแล้วก็ SBL อีกเกือบแสนล้านนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นแรงส่งต่อเนื่องผมก็เลยมองว่าถ้าย่อลงมาเนี่ยน่าจะเก็บนะครับน่าจะเก็บหุ้นนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะถือเป็นจังหวะเก็บนะคะแล้วพี่มีตัวไหนบ้างคะที่น่าสนใจในวันนี้นะคะ
ครับถ้ามาดูหุ้นที่วันนี้เลือกมาเนี่ยเอาตัวแรกก่อนนะฮะตัวนี้ไม่เรียกว่าเก็บแล้วกันนะฮะตัวนี้เรียกว่าต้องจำใจต้องไล่ตาม
ค่ะ
ค่ะ
นะคือ WHA
อ่า
อืมค่ะ
นะ WHA นี่จำใจนะต้องกัดฟันจริงๆนะครับเขาทำ 52 week high ตาม
อืม
อืม
ทฤษฎีเลยนะครับก็คือเป็นโมเมนตัมที่แข็งแกร่งนะครับอันนั้นเป็นในเชิงของเทคนิคในเชิงของพื้นฐานนะครับเมื่อวานนี้ผู้บริหารก็จัดงานใหญ่เลยนะครับนักวิเคราะห์สื่อสารมวลชนไปกันครบนะครับ
ค่ะ อืม
ในเรื่องของการแถลงข่าวต่างๆนะฮะแล้วก็เอาลุกทุกอย่างดูดีขึ้นสำหรับประเทศไทยในเรื่องของการยอดขายที่ดินนิคมอุตสาหกรรม
อืม
นะครับ demand เยอะจนต้องปรับราคาที่ดินได้ลูกค้าก็ไม่เกี่ยงนะครับ
ค่ะ
อีกไฮไลท์หนึ่งคือเวียดนาม นะครับถ้าใครตามโจทย์ WHA ในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมานะฮะผู้บริหารเนี่ยปรับเป้ายอดขายรวมขึ้นก็จริงแต่เป็นการปรับเป้าในประเทศไทยแต่ไปลดเป้าที่เวียดนาม
อืม
อืม
นะฮะถามว่าทำไมนะฮะเพราะลูกค้าต่างชาติส่วนใหญ่เนี่ยเขาขอรอดูกันหมดเลยที่เวียดนามนะครับยังไม่กล้าตัดสินใจเพราะกลัวเรื่องของประธานาธิบดีสหรัฐ
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับเขา
อืม
ค่ะ
กลัวนะฮะถ้าเป็นทางคุณโดนัลด์ทรัมป์ขึ้นมาแล้วมีมาตรการอะไรต่างๆออกมาเนี่ยเดี๋ยวจะมีปัญหากันทีหลังนะครับก็เลยชะลอการซื้อที่ดินที่เวียดนามนะฮะแต่ว่าล่าสุดจากการดีเบตนะครับผลโพลต่างๆมันเอียงไปทางคุณกมลาแฮร์ริสนะฮะต้องบอกว่านักลงทุนที่เวียดนามเนี่ยเขาใจชื้นขึ้น
ค่ะ
นะใจชื้นขึ้นนะครับว่าถ้ามันมาทรงนี้จริงๆเนี่ย เวียดนามน่าซื้อละที่ดินก็คือน่าจะตัดสินใจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไทยอ่ะดีมากละเวียดนามเนี่ยถ้ามีแรงส่งอีกแรงหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ผมเชื่อว่า WHA เนี่ยน่าจะทะลุเป้าในส่วนของยอดขายนะ
อืม
ค่ะ
ครับก็เดี๋ยวรอจับตาดูช่วงของการเลือกตั้งสักประมาณเดือน
ค่ะ
11 แต่ตอนนี้เนี่ย sentiment มันเริ่ม boost กลับมาละนะครับอย่างที่บอกคือถ้าเกิดว่ามันเอียงไปทางคุณกมลาแฮร์ริสเนี่ยเวียดนามน่าจะยอดขายกลับมาด้วยนะครับมันก็
อืม
ค่ะ
จะมี2แรงส่งทั้งไทยทั้งเวียดนามนะฮะกลับมาดูในส่วนของตัวกราฟแล้วก็
ค่ะ
valuation บ้างนะครับ
ค่ะ
กราฟ valuation ก่อน นะฮะตอนนี้ PE สัก16เท่านิดๆนะค่าเฉลี่ยเขา17เท่า
อืม
นะ sentiment ดีขนาดนี้นะฮะยังเทรดต่ำกว่าค่าเฉลี่ย
ค่ะ
นะฮะสำหรับ WHA ผมก็เลยมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยน่าสนนะครับน่าสนนะฮะตรงนี้ valuation ยังไม่ได้แพงเกินไปนะครับมาดูในส่วนของเชิงกราฟของเขาบ้างนะครับโอ้อันนี้ถ้าเป็นกราฟอย่างนี้จะไกลเลยนะฮะ
อืม
โอเคผมขอมองแบบ ใกล้ๆสักนิดนึงเป็นกราฟ daily แล้วกันนะครับเพราะว่าก่อนมาเนี่ยผมตีกราฟไว้เนี่ยน่าจะเห็นสักประมาณ6บาทนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ6บาทถ้าเกิดว่าเขาทำ new high ขึ้นไปคือยืนเหนือ565นะครับ565เนี่ยเป็น high เดิมที่ทำเอาไว้ตรง52 week high นะครับ
ค่ะ
ตีเส้นมาจะเห็นเลยนะฮะวันนี้ยืนเหนือ565ได้แรงส่งจะไปต่อนะฮะ6บาทเป็นเป้าหมาย
ค่ะ อืม
นะครับแถวๆ5บาท90กว่าๆตัวเลขกลมๆก็6บาทนะครับ
อืม ค่ะ
ค่ะ
แต่นะครับแต่ถ้ายังไม่ผ่าน5บาท65นะครับแนวรับของเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ 5.55 นะครับแล้วก็ถ้าใครกังวลนะครับกำหนด stop loss เผื่อนิดนึงตรง 5.4 นะครับก็
ค่ะ
ค่ะ
ย้อนกลับมาตรงนี้นะครับ
อ่าฮะโอเคค่ะ
อันนี้ก็เป็นตัวแรกที่หยิบยกขึ้นมานะครับคือ WHA นะครับ
ค่ะ ค่ะ อีกตัวหนึ่งค่ะพี่สุโชติ
ค่ะ
ตัวถัดไปนะครับผมขอเอาให้สอดคล้องกับในเรื่องของธีมตอนนี้คือการแถลงนโยบายมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจการลดหนี้ต่างๆนะครับเท่ากับง่ายๆก็คือการเติมเงินให้กับกระเป๋าของคนไทย
อืม ค่ะ
นะครับ ตัวหนึ่งที่ผมมองว่าหุ้นเนี่ยมันยังขึ้นไม่เยอะ
อืม
นะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะพุ่งเป้ากันไปที่หุ้นในกลุ่มค้าปลีกกัน
อืม
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะตัวหลักนะฮะมีตัวนี้แหละที่ผมมองก็คือตัว CBG นะครับขึ้นมา
อืม
อืม
ระดับหนึ่งแล้วก็จริงนะครับแต่ผมเชื่อว่ายังไปได้ต่อนะครับเพราะอะไรนะฮะ CBG เนี่ยนอกจากเป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะครับมีธุรกิจเกี่ยวข้องกับแอลกอฮอล์นะแล้วก็มีร้านค้าปลีกนะฮะ
อืม ค่ะ
CJ นะฮะในกลุ่มในเครือนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้ว CBG เนี่ยเขาต้องตีตัวเองเสมือนเป็นกลุ่มค้าปลีก
ค่ะ
ด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าได้ประโยชน์โดยตรงนะครับเพราะว่าเงินที่แจกรอบแรก 10,000 บาทเนี่ยแจกมาที่กลุ่มเปราะบาง
อือหือ
นะฮะเท่ากับว่าเป็นกลุ่มฐานรากนะฮะเป็นเศรษฐกิจฐานรากนะฮะซึ่งถ้าพูดกันตรงๆก็คือเป็น target group ของลูกค้า CBG เนี่ยแหละ
ค่ะ
นะเป็น target group นะครับของเขานะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นตัวที่ได้อานิสงส์โดยตรงตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับเสร็จแล้วนะฮะตัว CBG นะครับถ้ามาดูในเชิงของกราฟของเขาบ้างนะครับตรงนี้เนี่ยน่าสนใจอย่างหนึ่งนะครับถ้าผมตีกรอบขึ้นมานะครับเป็น channel line ของเขานะฮะจะเห็นว่าเขาเล่นอยู่ในกรอบอย่างนี้เนี่ย
ค่ะ
นะ74 บาท
อืม
ผ่าน 74 เนี่ย มีนัยยะนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครดูตัว CBG เนี่ยนะครับผ่าน 74 เนี่ย follow buy นะครับจะมีนัยยะทันทีเลยนะครับเป้าหมายถัดไปนะครับเอามองใกล้ๆก่อนยังไม่มองไกลนะครับแถวๆยอดตรงนี้สัก 78 ก็พอนะเรามองกันทีละ
ค่ะ
step นะครับอย่าเพิ่งมองไกลนะฮะผ่าน 74 follow buy นะฮะเป้าหมาย 78 นะครับถ้ายังไม่ผ่าน 74 จะเห็นนะ ทดสอบอย่างเงี้ยมา 2-3 ครั้งแล้วอะนะครับ
อืม
ถ้าไม่ผ่านนะครับก็ย่อลงมาก็ไม่ได้น่ากังวลอะไรนะฮะรับแรกก็แถวๆ72 กว่าๆ73นะฮะแล้วก็ 72 ก็รับหลักนะครับ stop loss ตรงนี้เส้น 200 วันนะครับตรงแถวๆบริเวณสัก 70.5 นะครับเพราะฉะนั้นก็ผมมองว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่าจะเล่นด้วยธีมนี้ได้นะครับสำหรับในเรื่องของการนโยบายรัฐบาลต่างๆที่จะออกมานะครับแล้วก็หุ้นก็ยังไม่ได้ขึ้นแรงนักนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะโอเคค่ะคำถามจากทางบ้านบ้างค่ะพี่มนต์
อืม ค่ะคำถามจากทางบ้านเขาสนใจในเรื่องของโรงพยาบาลค่ะไม่ว่าจะเป็น
ครับ
BDMS กับ BCH เนี่ยตัวไหนที่มีความโดดเด่นกว่ากันคะ
ครับสองตัวนี้ถ้าเอาตัวเด่นจริงๆอ่ะก็ต้องไปตัว BDMS เอาความเด่นนะฮะเอาความเด่นก่อน
ค่ะ ค่ะ
นะ BDMS นะครับตัวนี้เนี่ยเด่นนะครับแล้วก็กราฟของเขาเนี่ยจะเห็นนะฮะว่ากำลังจะเบรกตัวแนวต้านสำคัญนะครับแนวต้านสำคัญคือหลายท่านเนี่ยอาจจะมองว่าโอ้โหหุ้นมันขึ้นจริงๆอ่ะเขาเพิ่งขึ้นเองนะฮะเพิ่งผ่าน200วันมาเด็กเองนะฮะ
ค่ะ อือฮึ
ดูเหมือนขึ้นนะฮะแต่จริงๆเขาเพิ่งผ่าน200วันตรง 27.5 ตรงเนี้ยนะครับเพิ่งขึ้นมาเองนะครับผ่านมาได้
ค่ะ
2-3 บาทเองนะครับถ้าเกิดว่าทะลุ30เนี่ยผมว่าไปต่อ
อือฮึ
นะทะลุ30ยอดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
โอกาสไปต่อแถวๆบริเวณสัก 31ถึง32เนี่ยสูงนะครับ32เนี่ยเป็นไฮเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโมเมนตัมเขาว่าแรงส่งเขามาดีนะครับแล้วก็ตัว
ค่ะ
BDMS เองเนี่ยผมเชื่อว่านะฮะผู้ป่วยต่างชาตินะครับโดยเฉพาะคูเวตที่เป็นประเด็นกันว่า
อืม
รัฐบาลคูเวตต้อง shortlist ขึ้นมาว่าโรงพยาบาลไหนนะครับที่จะส่งผู้ป่วยมาเนี่ยนะครับ BDMS น่าจะอยู่ในกลุ่ม
อืม
นะครับน่าจะอยู่ในกลุ่มที่มีโอกาสสูงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าโมเมนตัมต่างๆเนี่ยมาแล้วก็ไตรมาสที่3เนี่ยถ้าไม่มีอะไรผิดคาด
ค่ะ อืม
กำไรน่าจะเป็นจุด peak ของปีเลยนะสำหรับ
ค่ะ
ค่ะ
BDMS นะครับก็เก็งกำไรได้นะครับ30 บาทผ่านได้ถัดไป high เดิมน่าจะรออยู่นะครับแถวๆใกล้ๆ32แต่ถ้ายังไม่ผ่าน30นะฮะสำหรับ BDMS นะครับก็แนวรับแถวๆสักบริเวณ29นะครับ stop loss เผื่อผิดทางสักนิดหนึ่งนะฮะแถวๆบริเวณสักตรงจุดที่เขาเบรกแท่งเขียวขึ้นมาแท่งนี้นะครับสักครู่นะฮะ
อืม
ค่ะ
ตรงนี้นะครับจุดที่เบรกขึ้นมานะครับก็จะอยู่แถวๆบริเวณสัก 28.25 เป็นจุด stop loss นะครับ
อืม ค่ะ
ค่ะ
เผื่อเหลือเผื่อขาดมาดูตัว BCH สักนิดหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
BCH เนี่ยนะครับตอนที่เราเชียร์ขึ้นมาเนี่ยจากแถวๆบริเวณ15 บาทเนี่ยเราเชียร์ด้วยความถูก
อืม
นะครับ price to book ของเขาตรง15
อืม
บาทเนี่ยเป็น all time low
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ดูกันในเชิงของ price to book นะครับ
ค่ะ
รูป
ค่ะ
ขอเปลี่ยนเมาส์นิดนึงนะฮะ นะครับตรงนี้นะครับผมขออนุญาต ไหนๆก็มาแตะกันตรงนี้แล้วนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
BCH price to book ของ BCH นะครับย้อนกลับไปไกลๆเลยนะครับผมขอเป็นกราฟ
อืม
monthly เลยจะได้เห็นไกลที่สุดนะฮะ
<chuckles>
ได้เห็นว่า monthly เนี่ยกราฟ price to book นะครับเทียบกับ book value นะฮะตอน15 บาทเนี่ยคือจุด low
อือหือ
นะมันถึงเด้ง rebound ขึ้นมา
ค่ะ
นะฮะตรงนี้เนี่ยถามว่ายังไปต่อได้ไหมโหถ้าดูจากกราฟอย่างนี้เนี่ยเขาก็ยังอยู่ต่ำอยู่นะเพราะนั้นเนี่ยผมมองว่าตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
BCH เนี่ยตรงข้ามกับ BDMS คือ BDMS เนี่ยเราเล่นด้วยโมเมนตัมทุกอย่างดูดีแต่ BCH เนี่ยเราซื้อด้วยความถูก
อืม
เพราะนั้นต้องอดทนกับเขานิดนึงนะฮะเพราะว่า
อืม <chuckles>
story หลักๆของตัว BCH เนี่ยอาจจะดูด้อยกว่าสักนิดนึงคือเรื่องของประกันสังคมเขาอาจจะโดน story นี้เข้าไป
ค่ะ
นะครับแล้วก็ในเรื่องของผู้ป่วยคูเวตก็อาจจะยังกลับมาไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเหมือนกับคนอื่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
BCH คือเล่นด้วยความถูกนะครับแล้วก็กราฟของเขาเนี่ยดูดีเหมือนกันระดับหนึ่งนะฮะก็เป็นลักษณะที่ sideway ขึ้นมานะครับถ้า repeat set pattern เดิมนะฮะจะเห็นนะดีดตัวขึ้นมาออกข้างมีการพักเล็กน้อยดีดตัวขึ้นมาออกข้างมีการพักเล็กน้อยนะฮะแนวรับแถวๆบริเวณสัก
ค่ะ
16.7 แล้วถ้าเขา
อืม
break high ตรงนี้นะครับตรง high ตรงนี้นะครับตรง 17.3 เนี่ยน่าจะ repeat นะครับ repeat pattern นะฮะก็น่าจะขึ้นไปทดสอบแถวๆบริเวณสักเกือบๆ18 บาทได้นะครับจะเป็นแนวต้านถัดไปสำหรับตัว BCH นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น BCH ก็คือเน้นย่อรับนะครับยกเว้นว่าเขา break ผ่าน 17.3 จริงๆนะครับ
อือหือค่ะ
ค่ะ อ่ะตัวต่อไปค่ะแล้วอย่าง CK ล่ะคะโอกาสกำลังจะมาหรือยังคะ CK
CK เนี่ยจริงๆเนี่ยดีพื้นฐานนะดีนะครับสักครู่นะฮะ
ค่ะ
เอ๊ะทำไมพิมพ์ไม่ติด
อืม
<chuckles>
อืม ก่อสร้างรับเหมาช่วงนี้ก็น่าจะมีพวกการประมูลอะไรต่างๆกำลังรออยู่อะนะคะ
สักครู่นะฮะทำไมพิมพ์
ค่ะ
ค่ะ
คีย์บอร์ดพิมพ์ไม่ติด
<chuckles> ค่ะ
ระหว่างนี้ผมขอพูดเรื่อยๆไปก่อนแล้วกันนะฮะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ได้ค่ะ
CK เนี่ยจริงๆอ่ะดีนะครับจริงๆดีคือตอนนี้เนี่ยงานเต็มมือเลยนะต้องบอกว่างานเต็มมือเลยนะครับอันนี้คีย์บอร์ดน่าจะ
ค่ะ อืม ค่ะ อือฮึ
ทานหมดนะครับผมขออนุญาตเป็นลักษณะการพูดแล้วกันนะฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ
อ๋อมาละน่าจะติดละ
อือฮึ
นะครับ
ค่ะ
โอเคเมื่อกี้อาจจะ error เล็กน้อย
ค่ะ
อ่ะ CK นะครับ story หลักของเขาเนี่ยดีทุกอย่างนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่นักวิเคราะห์ของเรากังวลว่าอาจจะมีแรง
อืม
switching ไปที่ตัว STEC คือตอนนี้ backlog เต็มมือเลย
ค่ะ
200,000 ล้านนะฮะถ้ารับสายสีส้มเข้ามาจะรับเพิ่มอีกไม่ค่อยได้แล้ว
ค่ะ
นะฮะเท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยคือเต็มแล้ว
เต็มกำลัง อืม
อืม
นะจะไม่มีการประกาศข่าวเพิ่ม backlog มากไปกว่านี้เท่าไหร่แล้วนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับยกเว้นสายสีส้มอย่างเดียวนะฮะ แล้วก็งานประมูลต่างๆหลังจากนี้เนี่ยเขาจะไม่เน้นแข่งราคาละคือเต็มไม้เต็มมือละ
ค่ะ อืม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะขาดสีสันขาด story สำหรับการประกาศรับงานแต่กำไรเนี่ยน่าจะทยอยมาทยอยเก็บเกี่ยวละในช่วงปี
ค่ะ
2 ปีนี้นะครับแล้วไตรมาสที่ 3 CK Power หรือ CKP เนี่ยน่าจะส่งกำไรมาพอสมควรนะฮะเพราะน้ำเยอะนะปีนี้นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆพื้นฐานโอเคนะครับเพียงแต่ว่าผมขอ
อืม
leave ไว้อย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของข่าวอาจจะน้อยนิดนึงนะเพราะเขาเต็มมือแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องไปประมูลอะไรเพิ่มมากนักนะฮะสำหรับตัว
อืม ค่ะ
CK นะฮะในเชิงของกราฟนะครับมาดูกราฟของเขาบ้างนะฮะก็น่าจะเป็นลักษณะการ sideway ขึ้นไปนะครับถ้าภาพรวมตลาดยังดูดีต่อนะอย่างที่เราประเมินนะครับก็น่าจะทดสอบ200วันได้นะครับเป็นลักษณะการขึ้นไปทดสอบแถวๆบริเวณสัก21บาทนะครับโดยนะฮะแนวรับแรกก็แถวๆบริเวณสัก20นะครับแล้วก็ถ้าผ่านตรงนี้
ค่ะ
20.5 ได้ก็เล่นเก็งกำไรสั้นๆสัก50ตังค์นะฮะไปแถวๆ 21นะครับสำหรับตัว
ค่ะ
CK stop loss เผื่อนิดนึงนะฮะ stop loss ตรงแถวๆตรงจุดกึ่งกลาง Bollinger Band ก็คือตรง 19.3 นะครับ
ค่ะ
อือฮึ
ตัวต่อไปดูโฮมล่ะคะ
ตัวดูโฮมนะฮะตัวนี้เนี่ย ต้องบอกว่า story หลักๆที่เล่นกันเนี่ยก็คือน้ำท่วมนะครับก็หวังว่านะฮะหวังว่าจะมีการเอาเงินไปใช้จ่ายเพื่อซ่อมแซมบ้านหลังน้ำท่วมนะครับแล้วก็มีการแจกเงินเข้ามาช่วย
ค่ะ ค่ะ
stimulus ช่วยกระตุ้นกันอีกนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมองว่าตัวดูโฮมเนี่ยจริงๆ story เนี่ยพอไปไหวนะพอไปไหวนะครับเพียงแต่ว่าเขาอาจจะไม่ฟื้นนะไตรมาส3เนี่ยกำไรอาจจะยังไม่มานะ
ค่ะ
ถ้าใครจะเล่นเนี่ยไปคาดหวังกำไรไตรมาส4นะต้องบอกก่อนนะครับไตรมาส3ที่จะกำลัง
อืม
preview เนี่ยผมเชื่อว่างบจะยังไม่ได้โดดเด่นไม่ได้สวยเจอน้ำท่วมอีกนะครับ
ค่ะ
คือกว่าคนจะไปซื้อของเพื่อ renovate หลังน้ำท่วมเนี่ยไม่ทัน Q3 นะครับเพราะฉะนั้นนะครับถามว่าเล่นยังไงดีกับดูโฮมลงมาค่อยรับดีกว่า
ค่ะ
นะครับอย่าเพิ่งไปไล่ราคาอะไรกันมากนักนะครับ ตรงนี้นะครับจุดกึ่งกลาง Bollinger Band ของเขาเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับตรง 11 บาท ตอนนี้เนี่ยต่ำ11 ถ้าวันนี้เนี่ยต่ำ11 อย่างนี้นะครับ ไม่ค่อยดีนะครับเขาจะลงมาเล่น band ล่างนะสำหรับตัวดูโฮมนะ
ค่ะ
band ล่างของเขาเนี่ยอาจจะตั้งแต่รับแรกตรงนี้นะครับ 10.6 แล้วก็ถอยลงมาแถวๆ10 บาท เน้นทยอยซื้อข้างล่างดีกว่านะสำหรับดูโฮมถ้าเกิดว่าวันนี้กลับไปยืนเหนือ
ค่ะ
11 ไม่ได้นะครับถ้ายืนเหนือ
ค่ะ
11 ได้ยังพอ sideway ออกข้างได้นะครับแนวต้านก็ขีดเส้นลงมาก็น่าจะเห็นนะฮะขีดเส้นด้วยตาเปล่าลงมาแถวๆบริเวณสัก
ค่ะ
11.5 นะครับก็ยังไม่โดดเด่นละกันสำหรับดูโฮมเน้นว่าย่อซื้อดีกว่านะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็ IVL ค่ะสัญญาณเป็นยังไงคะพอจะฟื้นหรือว่ายังไงดีคะ IVL
ครับ IVL เนี่ยจริงๆผมอยากให้น้ำหนักว่าเป็นการ short covering นะเป็นตัวหนึ่งที่
ค่ะ
short หนักมาก
อืม
นะเทียบกับ free float short หนักมากนะฮะแต่ก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมยอด short ไม่ค่อยหายหายไม่เยอะ
อืม
นะฮะก็อาจจะเป็นแรงเก็งกำไรนะครับที่นักลงทุนเนี่ยไปโฟกัสหุ้นขนาดใหญ่ที่ถูกๆลงมาต่ำๆนะตอนที่มีข่าวว่ากองทุนวายุภักษ์กันนะครับก็เลยอาจจะมีการเข้าไปเก็บแล้วก็ไล่ราคากลับขึ้นมานะครับแต่ว่าต้องบอกว่าความการฟื้นเนี่ยยังไม่ชัดนะครับยังไม่ชัดนะฮะสำหรับ
ค่ะ ค่ะ
IVL คือฟื้นแหละแต่เขาคงจะไม่ได้ไปโดดเด่นเหมือนสมัยก่อนที่เป็นขาขึ้นแรงๆนะตอนนี้ด้วยข้อมูลตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ sideway ออกข้างนะครับยังไม่มีอะไรเด่นมากนักนะฮะแล้วก็การ sideway ออกข้างอย่างนี้เนี่ยแนวรับของเขาเนี่ยก็อาจจะอยู่ดูแถวๆสักบริเวณ 20.8 นะ 20.8 นะครับไม่ได้มีอะไรเด่นนะครับแล้วก็ถ้าหลุด 20.8 เนี่ยอาจจะพักลงมาแถวๆบริเวณสัก 20 บาทบวกลบนะฮะ 20 บาทบวกลบได้นะครับก็ระวังสักนิดหนึ่งนะแต่อีกกรณีหนึ่งนะให้อีกกรณีหนึ่งนะครับตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเขาไม่หลุดจริงๆนะครับแล้วยืนได้จริงๆเนี่ยยืนเหนือตรงนี้จุดที่เบรกเนี่ยนะครับคือ
อืม
21 นะฮะยืนเหนือ 21 ได้จริงๆเนี่ยนะครับการ sideway up ขึ้นไปต่อด้วยความที่เขาเป็นหุ้นใหญ่ flow เข้าเนี่ยอาจจะยังมีพลังต่อนะครับก็ผมมองเป้าหมายตรงนี้นะครับจุดเนี้ยลงเนี้ยนะครับแถวๆบริเวณ
ค่ะ
22 นะ22 นะครับยังไม่หวังไกลนะฮะสำหรับ
ค่ะ
IVL
ค่ะขอตัวสุดท้ายค่ะตัว
ค่ะ
HANA นะคะ
HANA นะครับหุ้นในกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเจอบาทแข็งเข้ามากด sentiment นะต้องยอมรับตรงนี้ก่อนนะฮะว่ากลุ่มอิเล็กทรอนิกส์โดนกด sentiment ทั้งกลุ่มด้วยบาทค่าเงินบาทนะครับแต่จริงๆด้วย volume การผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยไตรมาสที่3เนี่ยดีนะฮะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นการ restocking ต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไปดูกำไรปกติกำไรหลักไม่รวมเรื่องของค่าเงินเนี่ยจริงๆเนี่ยมาทรงดีเลยนะครับสำหรับกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะคือเรียกว่าจริงๆมันต้องดีกว่านี้นะครับแต่พอเจอค่าเงินบาทเนี่ยทำให้มันถ่วงอยู่นะ
อืม
ค่ะ
การขึ้นเขาอาจจะไม่ได้แรงมากนะครับแต่ว่าน่าจะ bottom แล้วล่ะนะครับน่าจะ bottom แล้วล่ะนะครับสำหรับตัว HANA แถวๆบริเวณสัก 38 39 นะครับ
ค่ะ
ก็น่าจะซื้อได้นะครับซื้อได้สำหรับการเก็งกำไรเอา rebound นะครับ indicator ต่างๆเริ่มหนุนแล้วนะครับ MACD เริ่มยกตัวขึ้นก่อนราคาหุ้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับจุดกึ่งกลาง Bollinger Band อยู่ตรง 39.5 นะวันนี้ยืนเหนือ 39.5 เนี่ยจะเป็นการเปลี่ยนแบนเล่นนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับถ้าค่าเงินบาทยังแข็งเนี่ยมันจะเล่นกันไม่แรงนะครับอาจจะเด้งกลับขึ้นไปได้แถวๆบริเวณสักตรงนี้นะครับก็คือแถวๆ
ค่ะ
40.5 แล้วก็ถัดไปตรง
อืม
41.75 นะครับตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นต้านสำคัญเลยนะครับก็เล่นสั้นถ้าวันนี้ยืนเหนือ 39.5 นะครับ จริงๆแล้วตัวอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยผมมองว่าน่าซื้อนะสำหรับไตรมาสที่3นะครับเพียงแต่ว่า
ค่ะ
คาดหวังให้ขึ้นแรงๆยากนิดนึง บังเอิญค่าเงินมันเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ดอกเบี้ยเนี่ยฝั่งสหรัฐเขาลดก่อนเราเนี่ยนะอย่างนี้เนี่ยยังไงค่าเงินก็เป็นลักษณะไม่อ่อนนะครับ
ค่ะ อืมค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะพี่สุโชติ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ